สวัสดีครับพี่น้องครับ กิตติครับผม เพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณครับ ขนมน้อยวันที่ 17 เมษายน 2024 ครับผม หมู่บ้านให้รูดศูนย์เนาะศูนย์มา4น้อยเลยครับพี่น้อง หมู่บ้านวันที่ 16 เนาะ ศูนย์มา4น้อยเลยบ่มาเฉพาะน้อยสุดท้ายครับน้อย VIP ครับ นะ มื้อนี้ กสิมันหมานคือเก่าแล้วครับ นะครับ เป็นแนวทางหาน้อยนะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP ครับ เลขวินหาตัวพี่น้อง 1บ่แมน90123ครับ90123ครับผม ตัวเด่นครับมีอยู่2ตัว9กับ3 9กับ3ครับ วิ่งลูด3ครับผม วิ่งลูด3ที่สำคัญตัวลูดนี่แหละครับ ตัวลูดเลย ยังเมื่อวานนี่ก็มาทั้งหมด4น้อยด้วยกันเนาะ วิ่งลูด3ครับ สิวิ่งเกิดขอให้วิ่งบนครับผม ถ้าลูดเนี่ย ย่างหน่อยๆก็ลูดลางนะครับ2ตัวลาง เพราะว่าถ้าลูดบนมันไปออกลักลอยก็สิ บ่ได้เนาะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนั่นแหละครับ ก็ถ้าเสี่ยงแน่ก็ลูดทั้งบนทั้งล่างเลยครับ2ตัวเน้นๆครับผม39 30แล้วก็90ครับ39 30 90ครับพี่น้อง3ตัวเน้นๆ039 139 239ครับ ย้ำอีกทีนะครับ139 039 239แง่งกับของดูมัน <laughs> หนาถึกแดดครับดำปกติก็ดำอยู่แล้วไปถึกแดดไป บ้านแหช่วงสงกรานต์ตากแดดช่วงสงกรานต์ ดำไหล ปกติก็ดำแห้งอยู่แล้ว <laughs> เอามันสุขุทุกคนครับ90123นะเลขหาตัวตามนี้ หวังว่าสิปังคือ หมู่บ้านนะครับผม รูด3ครับสวัสดีครับผม